วิธีทำนะคะ เริ่มจากอุ่นเตาอบที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็หาพิมพ์แบบนี้นะคะ ประมาณ หนึ่ง ปอนด์ หลังจากนั้นเราจะเอากระดาษไขมาปูในพิมพ์ให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปูกระดาษไขเฉพาะด้านล่างของพิมพ์นะคะ เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ
ที่เราไม่ทาเนยด้านข้างพิมพ์ก็เพราะว่าไขมันที่อยู่ข้างพิมพ์เนี่ยจะทำให้เนื้อเค้กที่อบเสร็จแล้วหดตัวค่ะ จากนั้นเราก็จะร่อนส่วนผสมของแห้งเตรียมเอาไว้ ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะคะ ห้ามข้ามเด็ดขาด เพราะว่าการร่อนเนี่ยจะช่วยทำให้แป้งเนี่ยกระจายตัวได้อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็มีเนื้อเนียนละเอียดค่ะ ที่สำคัญก็คือจะช่วยให้อากาศเนี่ยเข้าไปในเนื้อแป้ง ทำให้แป้งโปร่งเบาแล้วก็ละเอียดมากขึ้นค่ะ ไข่ไก่ที่ต้องใช้เป็นไข่ไก่สดอุณหภูมิห้องนะคะ การแยกไข่ต้องระวังไม่ให้มีไข่แดงปนเข้าไปกับไข่ขาวเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ไข่ขาวตีไม่ขึ้นฟูเท่าที่ควรค่ะ เริ่มจากการตีส่วนผสมไข่แดงกับน้ำตาลทรายค่ะ ตีให้เข้ากัน หลังจากนั้นจะใส่กลิ่นวานิลา นมสด และก็น้ำมันที่จะทำให้เนื้อชิฟฟ่อนของเราชุ่มฉ่ำค่ะ ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากัน ใส่แป้งที่ร่อนไว้แล้วลงไป จากนั้นคนให้ส่วนผสมเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะ มาเตรียมส่วนผสมไข่ขาวกันต่อค่ะ บีบมะนาวลงไปเล็กน้อย ความเป็นกรดของมะนาวจะช่วยทำให้โฟมไข่ขาวของเราแข็งแรงขึ้นค่ะ
ไข่ขาวนะคะ ประกอบไปด้วยน้ำแล้วก็โปรตีนค่ะ การที่เราตีไข่ขาวกับน้ำตาลนะคะ จะทำให้ฟองอากาศเข้าไปแล้วมันจะไปจับกับโปรตีนค่ะ ทำให้เนื้อไข่ขาวของเราเนี่ยฟูเบาขึ้น และการที่เราใส่น้ำตาลลงไปช้าๆนะคะ จะช่วยให้น้ำตาลเนี่ยค่อยๆละลาย แล้วก็ทำให้โฟมไข่ขาวของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นค่ะ
เราจะตีเขาจนฟองอากาศละเอียดมากขึ้น ไปจนถึงจุดที่เรียกว่า soft peak ลองยกหัวตีขึ้นจะเห็นว่าโฟมไข่ขาวตั้งยอดอ่อนแบบนี้ค่ะ
เน็ตแนะนำสำหรับมือใหม่นะคะ ให้ค่อยๆตีแล้วก็หมั่นยกตะกร้อขึ้นมาเช็คค่ะว่าได้ soft peak แล้วหรือยัง เพราะว่าถ้าเกิดว่าตีนานเกินไปนะคะ มันจะแยกฟองไข่ขาว แล้วก็จะแยกน้ำเนี่ยอยู่ข้างล่างไข่นะคะ ซึ่งเราไม่สามารถเอาไปทำเนื้อเค้กได้ค่ะ
จากนั้นแบ่งไข่ขาวประมาณครึ่งส่วนใส่ลงไปในไข่แดง ใช้ตะกร้อคนให้เข้ากัน ไข่แดงของเราก็จะมีเนื้อที่เบาขึ้นค่ะ หลังจากนั้นก็จะใส่ไข่ขาวทั้งหมดลงไป ใช้พายางตัดตรงกลาง ตะล่อมส่วนผสมจากล่างขึ้นบน ในขณะที่หมุนอ่างผสมไปด้วยนะคะ ที่สำคัญต้องทำให้เข้ากันให้เร็วที่สุด เพื่อไม่ให้ฟองอากาศยุบตัวค่ะ เสร็จแล้วเทเนื้อเค้กใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ เทแค่ประมาณ สองส่วนสาม ของพิมพ์ก็พอนะคะ ใช้ไม้ปลายแหลมเกลี่ยเพื่อให้หน้าเค้กเรียบเนียนค่ะ เคาะพิมพ์กับโต๊ะเบาๆเพื่อไล่ฟองอากาศ หลังจากนั้นนำไปเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา ยี่สิบสี่ นาทีค่ะ นำเค้กออกจากเตาแล้วใช้มีดแซะข้างๆพิมพ์แบบนี้ จากนั้นคว่ำเค้กออกจากพิมพ์ ลอกกระดาษไขออก วางพักเค้กบนตะแกรงให้เขาเย็นสนิทค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ชิฟฟ่อนเค้กเนื้อนุ่มๆแบบนี้แล้วค่ะ ลองบีดูจะเห็นว่าเนื้อสัมผัสนุ่มฟูดูเนียนละเอียดค่ะ แต่ว่าก็ยังมีความชุ่มฉ่ำ น่ากินสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะคะ อย่างมากก็แค่บีบครีมสดลงไปเบาๆ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ